เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า คำว่า รูรั่วนิดเดียว นะครับ ที่ลูกค้าเขาเข้าใจกัน จะเท่ารูเข็ม หรือตามดนะครับ น้ำ ที่อยู่ในช่องฟรีซนะครับน้ำแข็งที่มันละลาย นะครับถ้ามันรั่ว คอมเพรสเซอร์นะครับ มันจะดูด เข้าไปในคอมเพรสเซอร์นะครับอาจจะทำให้คอมเพรสเซอร์พังโดยเฉพาะระบบน้ำยา R600A นะครับ ก็ฝากบอก ลูกค้าด้วยนะครับว่า รั่วนิดเดียวเนี่ย แต่น้ำมันเข้าได้นะครับ มาดูการล้างช่องฟรีซ ตู้เย็นหนึ่งประตูนะครับว่า มันมีความละเอียดขนาดไหนครับอันนี้เป็นช่องฟรีซของ R600A นะครับ ของ Mitsu Electric นะครับ อันนี้โดนแทงมารั่วครับน้ำเข้า เนี่ยครับคือการล้างระบบ ครับต้องถอดออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับภายในตู้ของมัน เนี่ย เราถอดออกมาเลยนะครับมาล้างข้างนอก เนี่ยครับว่าการทำทุกขั้นตอนนะครับ มันละเอียดนะครับว่า ทำไมช่างเขาถึงคิดค่าแรงเป็นพันนะครับ รวมทั้งค่าอะไรพันกว่าบาทนะครับ ตู้เย็นขนาดนี้ครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับว่าเขาจะคิดราคาเท่าไหร่ เนี่ยครับ ถ้าล้างไม่สะอาดก็ไม่ผ่านนะครับเนี่ย ไม่ผ่านในที่นี้ก็หมายความว่าพอ ติดตั้ง นะครับเติมน้ำยาเข้าไปแล้วก็เดินบางทีก็ แคปทิว มีอาการตันนะครับ ประมาณนี้ครับถ้าทำไม่สะอาด เพราะฉะนั้นว่าการทำตู้เย็นนี่ละเอียดครับ ละเอียดมากๆเลยโดยเฉพาะ ระบบ R600A มาดูตู้เย็นที่ซ่อมไปนะครับโอ้โห มีเปลี่ยนอะไรบ้างครับมีเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ ใส่แผงคอยล์ร้อนใหม่ แล้วก็ เปลี่ยนช่องฟรีซใหม่ด้วย เอานะจะได้เปลี่ยนใหม่ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปส่งลูกค้ากัน